คุณสุชานันท์วิวัฒน์อียิปต์ เจ๊ วิวัฒน์คุณวิวัฒน์วงเล็บอียิปต์ร้านวันไหนปฏิเอวัฒน์เขียนไงเขาก็ส่งมาอย่างนั้นหมดหายเลย ไม่รู้ ไม่รู้อะไรอ่ะเดี๋ยวค่อยไปเปิด เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวส่งเสื้อยืดให้เขาตัวข้างล่าง
หนึ่งเข้าไปเหรอ หนึ่งไปยัง เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหน ไปไหน ให้ให้ของขวัญอ่ะ ให้เงินให้ของขวัญแล้ว ให้นานแล้วเหรอ ลอตเตอรี่ยี่สิบใบ ไปแล้วเหรอ
จ้า
ฮะ ยัง
เอาไปให้เลยเหรอ ไปเลยเหรอ
แม่เป็นสมสอลูกเป็นฟอร์มช่าง
ไปเลย
เจ้าของมันเกิด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าน้องโบ
อินฟู
จ้า จ้า
อุ้ยทรงผมน่ารักมากเลย
จ้า บายชัชชา
อ๋อมาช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 าตัดให้เหรอคะโอ้โหตายแล้วเหมือนกันยังแก่เลยค่ะทรงผม
จ้า จ้า ต้องมีไฟส่องไหม
ทำไมเราต้องโฆษณาโรบินสันให้เขาด้วยอะหยิบของขวัญจากถุงมาสิ จบแค่นั้นเองทำไมต้องโชว์โรบินสันด้วยวะ
เออ
อ่ะ แค่นั้นเอง
Birthday Happy birthday Happy birthday to you Birthday to you Yes yes เรื่อง
ไอ้เจ็บไหมมา ก่อนแล้ว ไหมมา
Happy birthday to you
เทิมเทิมเทิม
เกิดครับ ขอพี่ชายมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆ
ขอบคุณมากนะครับ
รวยๆครับ
เช่นเดียวกันครับอี
รักนะตัวเอง
รักนะครับ จุ๊บจุ๊บ
เอานี่ อุ้ยอันนี้มีอะไร เดี๋ยวลุ้นกันเลยนะคะเมื่อนี้ครับ จุ๊บกัน
อ่ะเดี๋ยวมาใส่ถุงไว้
เมื่อก่อน
ปาน
ในสุดก็ได้เลยนะ
มาดิป้ามา โบรอ
อ้าวไฟไปไหนแล้วอะ
มันมันสว่างอยู่โบ
เออ
ในสุดก็ได้
เออ
ยืนยืนแม่ไม่ชอบนั่งยืน
เลยนะ
เร็วเร็วปาน
เร็วแล้ว
เร็วเร็วเขารอเอาเค้ก
อ้าว
ปันนั่งเฮียปันนั่งนี่เฮียปันนั่งหน้าน้อง
ปัน สุดหล่อเจอกันหรือยัง โอ้ สุดหล่อนะครับครอบครัวหงสาจุ๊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 เอ
หนึ่งสองสาม
โอ้เย
หนึ่่งสองสาม
เย่
โอ้โห ปันแม่งหุ่นดีว่ะหล่อมากเลย
โอ้
เออ
ย
ปันหรือไปวะปันผอมมากโอ้โหผอมมาเลย
หล่อสุด
ยิ้มยิ้มโบดีๆมึง
อ่ะ พี่เอกมันผอมลงผอม
ทำให้เสียนะ อย่าสั่น
ดูท่า
หนึ่ง
เกรงเกรงเกรง
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเอผอมว่ะเอผอมว่ะหล่อเลยอ่ะ
action เออ
อ้าวกูพูดจริง
หลังนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมเป่าเค้กกันนะครับ